สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เกดจะพามาเพาะเมล็ดมะละกอพันธุ์แก้วกลางดงนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์เตี้ยค่ะ จุดเด่นของเขาก็คือว่า ต้นเขาจะสูงแค่ประมาณหัวนี่แหละค่ะ เพราะว่าเป็นพันธุ์เตี้ยเนาะ แล้วก็ดกนะคะ กินแบบเอามาตำส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเส้นก็จะกรอบอร่อย
Oh my god.
เวลาสุกก็หวานนะคะ หวานอร่อย ปลูกติดบ้านไว้ก็จะได้ทานแบบหลายๆแบบค่ะ ทั้งเอามาแกงส้มก็ได้เนาะ ตำ ส้มแล้วก็ทานสุกนะคะ
Hmm.
เมื่อลูกมะละกอของเราสุกเต็มที่แล้ว เราก็นำเมล็ด มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แช่น้ำอุ่นไว้1คืนค่ะ เมื่อแช่เรียบร้อยแล้วนะคะ 1คืนเราก็จะนำเมล็ดมะละกอไปเพาะกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาดินที่เราเตรียมไว้แล้วอะค่ะ ไปคลุกเคล้ากับ ขุยมะพร้าว เดี๋ยวดินลงไปก่อนนะคะ ดีวันนี้ต้องใช้มือจับค่ะ ไม่รู้ขากล้องไปไว้ตรงไหน <laughs> นี่นะคะ ขุยมะพร้าวของเรา ใส่ไปค่ะ ชอบมีเศษของ กระสอบติดมาด้วย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มา ประมาณเท่านี้ ดินที่ควักออกไปเมื่อกี้คือเดี๋ยวเราจะนำมาโรย ทับ อีกทีหนึ่งค่ะ
Oh my god.
ยังนะคะ ยังไม่เห็นแมงป่องตัวน้อยนะ เม็ดโรยๆ ดำเหมือนกันหมดเลย เกลี่ยๆก่อน โอ้ยแมงป่อง ดีนะไม่ต่อยมือเมื่อกี้ เอาดินกบๆสักหน่อย พอดีดินมีความชื้นเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องรดเยอะค่ะ งอกแล้วนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ 25 วันเลยนะ ก็งอกมาทั้งหญ้าทั้งต้นมะละกอเลยค่ะ ต้นกล้า 30 วันแล้วค่ะ ก็มีความน่ารักตะมุตะมิมากเลยเนาะ ดูสิ ถ่ายเดี่ยวๆ คือน่ารักมาก 35 วันผ่านไปใบก็เริ่มเขียวขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มมีใบจริงออกมาแล้วนะ แต่ก็มาสังเกตค่ะว่าทำไมถึงมีต้นที่มันตายอะค่ะ เหมือนกับว่าต้นอ่อนที่มันขึ้นมาเนาะ เหมือนมันโดนกัด ก็เลยไปหยิบหยิบจับจับดู ก็เลยมองว่าน่าจะไม่ตัวตั๊กแตน ก็จะเป็นหอยทากนะคะ ที่มากัดลำต้นของเขา เพราะมันจะเป็นรอยเหมือนกัดตั้งแต่ตรงฐานข้างล่างเลยนะคะ ก็ให้ระวังค่ะ เพราะว่าคือช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ มันก็จะมีแมลงหลายอย่างค่ะ แต่อันเนี้ยตอนที่อัดวิดีโอเสร็จแล้วอะค่ะ เกดก็พลิกๆดูเนาะ ตรงแถวใต้ฐานก็คือมีหอยทากเต็มเลยนะคะ มันน่าจะออกมากัดตอนกลางคืนนะคะ 40 วันผ่านไปค่ะ ใบก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะคะ ดูแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ 60 วันผ่านไปนะคะ ถ้าน้องสูงประมาณนี้ค่ะ เราสามารถที่จะนำไปแยกลงในถุงดำได้เลยนะคะ หรือจะนำไปปลูกเลยก็ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปของการเพาะเมล็ดมะละกอนะคะ ซึ่งสำหรับเกดเองอะค่ะ คิดว่ามันจะมีความแตกต่างกับการเพาะเมล็ดผักก็คือจะใช้เวลาในการงอกนานกว่าปกตินะคะ ก็สำหรับมือใหม่ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ งอกแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ